กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะหรือยอดฟอลใน TikTok เนาะโดยเว็บไซต์ KM-Social จะทำยังไงก็มาดูกันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเนาะหรือถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกจิ้มลิงก์ก็สามารถที่จะสแกน QR code ได้เลยนะคะ เราจะมี QR code ให้ตรงหน้าคลิปเนาะอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะก็คือหน้าคำสั่งซื้อใหม่เนาะวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะของ TikTok ก็เลือกไปที่หมวดหมู่กันได้เลยเลื่อนหาเป็น TikTok ของเรานะคะ หาเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามกันได้เลยเนาะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะเราใช้เป็นคนจริงคุณภาพสูงนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ มีทั้งบริการหลากหลายมากเลยนะคะ ก็มีเรทราคาให้ด้วยเนาะสามารถที่จะเลือกสรรกันได้เลยนะคะ เมื่อเลือกครบมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลย ก็ Copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรากันก่อนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการเนาะเราแค่100ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ6ชั่วโมง20 นาทีเนาะค่าใช้จ่ายแค่14 บาทจึงจากนี้ให้กดส่งนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยอ่ะจาก 20 คนนะคะ ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 221 คนแล้วนะคะ ก็มีแถมให้ด้วยเนาะเล็กน้อยเนาะนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน QR code ก็ได้นะคะ เข้ามาใช้งานกันได้เลย เข้ามาใช้งานกันเยอะๆนะคะ